จงหางานที่ทำให้การเคลื่อนย้ายของวัตเคลื่อนย้ายประจุ Q บวก สี่คูณสิบกำลังลบหก C จากจุดที่มีศักย์ไฟฟ้า หนึ่งร้อย วัตต์ ไปยังจุดที่มีศักย์ไฟฟ้า สามร้อย วัตต์ ก็ใช้สูตร V เท่ากับ Q เดลต้า V W เท่ากับ สี่คูณสิบกำลังลบหกแล้วก็สามร้อยลบหนึ่งร้อย W เท่ากับ สี่คูณสิบกำลังลบหก สองร้อย W เท่ากับ แปดคูณสิบกำลังลบสี่คำตอบสุดท้าย W เท่ากับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุด